สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ทางช่องบุญนำโชคอีกเหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนส่องจะพา เอฟ ซี มาตามแนวทางตัวเลขอีกเช่นเคยค่ะ ในส่วนคลิปนี้นะคะจะเป็นของแนวทางที่ดีที่เด็ดนะคะของพ่อร้อยเอ็ดค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เลขดับพ่อร้อยเอ็ดนะคะ คลิปนี้ล่างอย่างเดียวอ่ะ แปดงวดเก้างวดแล้วยังบ่พลาดอยู่นะคะสำหรับแนวทางเลขดับล่างของพ่อร้อยเอ็ดนะคะมือนี้นะคะได้มาแล้วเซียนส่องมีแนวทางของพ่อร้อยเอ็ดมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่แล้วจากใดก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังนะคะก่อนสิไปเบิ่งแนวทางตัวเลขเนาะไผเข้ามาแล้วนะคะเซียนส่องกับฝากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะซอยกดไลค์ซอยกดแชร์นะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะกดไลค์กดแชร์แล้วใครยังไม่กดติดตามไม่กดกระดิ่งนะคะก็อย่าลืมกดไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแนวทางเด็ดๆนะคะที่ทางช่องได้นำมาฝากในแต่ละวันนะคะแต่ว่าถ้าถ้าผู้ใดนะคะกดแล้วนะคะสำหรับกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามเนี่ยกดครั้งเดียวพอนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะบ่แม่นว่าไปกดแล้วเปิดคลิปใดมากก็กดแล้วกดอีกอยู่นะคะ อ่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดติดตามนะคะจะกดได้แค่ครั้งเดียวนะคะถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่กดทุกคลิปนะคะมันจะเป็นการติดตามเลิกติดตามติดตามเลิกติดตามนะคะแต่ว่ากดไลค์กดแชร์เนี่ยคือกดได้ทุกคลิปเลยเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะแล้วก็คลิปนี้นะคะเจ๊ซองกับฝากให้ เอฟ ซี นะคะถ้าผู้ใดสะดวกนะคะก็ฝากคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันน้ำแน่นะคะบอกเส้นซองแนวว่ามักบอสำหรับแนวทางนะคะของพ่อร้อยเอ็ดนะคะแนวทางเลขดับล่างหรืออีกอย่างจังใดนะคะแสดงความคิดเห็นมาอ่าให้เส้นซองอ่านแน่จักหน่อยนะคะให้กำลังใจกันก็ได้หรือว่าอยากจะบอกยังเส้นซองก็ได้นะคะคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่า เมื่อนี้นะคะวันอาทิตย์เนาะเส้นซองถ่ายคลิปอยู่เป็นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบนะคะตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ หวังแต่มาพบมาพอกันทายนางทายคลิปอยู่นี่เกือบจะบ่ายสามแล้วนะคะโอ้ยตามบุญนำโชคไปงานนะคะช่วงนี้เพิ่นก็เริ่มมีงานแล้วเนาะเมื่อวานนี่กับบุญกฐินนะคะอยู่แถวอำเภอศรีธาตุว่าสั่น หวังแต่ได้กลับมาหอดเฮียนประมาณ เก้าโมงนี่ล่ะคุณพ่อคุณแม่ว่าสิฟื้นเจ้าของอาบน้ำแล้วกำลังว่าสิเตรียมโตนะคะว่าสิเฮ็ดคลิปนะคะบ่ไหวอีหลีนะคะเมื่อคืนกะมันแบบนอนหลับๆตื่นๆเนาะกับเพิ่นก็เล่นดนตรีกันอยู่นะเฮาก็นอนอยู่ในรถจังซี่มันก็หลับบ่สนิทนะคะคือถ้าเส้นซองมาเว้าคลิปมื้อเช้านี่ก็คือสิเว้าบ่ค่อยรู้เรื่องนะก็เลยอ่ะเดี๋ยวไปพักผ่อนก่อนบึดนึงนะคะก็เลยตื่นขึ้นมาก็เลยฝ่าวมาตั้งกล้องนะคะเฮ็ดคลิปให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งนะคะเพราะว่าก็รู้อยู่ว่ามีผู้ถาผู้ข้องหลายเนาะช่วงนี้ก็ ถ้ามือใดนะคะเห็นเซียนส่องสาเนี่ยนะคะกะจิประมาณนั้นนะคะไปตามงานน้ำเพลินนะคะผู้ใดสนใจเนาะถ้าตอนนี้นะคะกำลังมองหาเครื่องเสียงดีๆเนาะอยากจะถามราคาหรืออยากจะเอ่อจ้างไปลองฟังเอียงจังได้นะคะกะติดต่อมาตามเบอร์ที่ลงไว้ให้นี่ละคุณพ่อคุณแม่เป็นเบอร์สั่งครีมด้วยนะคะเป็นเบอร์ติดต่อเซียนส่องเป็นเบอร์ติดต่อทุกๆอย่างนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากรู้เรื่องอะไรหรือว่าอยากสอบถามนะคะก็ติดต่อมาตามเบอร์นี้เลยนะคะศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่นะคะผู้ใดอยากสั่งครีมก็ติดต่อมาได้เด้อคุณพ่อคุณแม่ล็อตนี้นี่เหลือประมาณอ่าห้าสิบกระปุกนะคะถ้าเบิดล็อตนี้ก็สิรออีกประมาณ สองถึงสาม มื้อก็ค่อยสิได้ส่งให้นะคะวันนี้พร้อมส่งนะคะอ่ะบอกมาฮอดแบบนี้แล้วขอขายของก่อนจักหน่อยนะคะ สำหรับผู้ใดที่มองหานะคะตัวซอยดีๆเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องฝ้าเรื่องกระเรื่องจุดด่างดำเป็นสิวผิวหน้ามองคล้ำนะคะเฮ็ดจังได้หน้ากับบ่ขาวทั้งๆที่ผิวเนี่ยเฮาเป็นคนผิวขาวอยู่แล้วแต่ว่าหน้ามันเคยแพ้อีหยังมานะคะแล้วบัดนี้ใส่ครีมอีหยังก็บ่เห็นผลหั้นนะเออลองตัวนี้เลยคุณพ่อคุณแม่จิ๋วแต่แจ๋วการันตีรับประกันเลยนะคะเพราะว่าผู้ใดเอาไปใส่เพิ่นก็เห็นผลกันหลายต่อหลายคนนะคะถ้าสิเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ก็คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พุ่นละไปเห็นผลกันทุกคนนะคะฝ้าที่เคยหนาๆนี่จางลงได้ด้วยครีมหลักร้อยนี่แหละเออผู้ใดที่มีกะมีอ่าผิวหนาที่แบบว่าดำมองคล้ำคือถือของนี่ใส่ตัวนี้นี่คุณพ่อคุณแม่ใช้ติดต่อกันอย่างน้อยสองกระปุกขึ้นไปนะคะเราจะสัมผัสได้ด้วยตัวเองอ่าเฮาสิซองกับเจ้าพ่อเฮาเบิ่งเจ้าของทุกมื้อนะคะว่าหน้าเฮาคือส่งเอ้ยเป็นขาวๆขึ้นเนาะฝ้าคือจงจางๆลงแต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่นะคะอยากมีความมั่นใจเออว่าเฮาบ่ได้คิดไปเองนะคะ มีหมู่ถามหมู่ทักแน่เออเฮาหน้าขาวอีหลีบอกว่าซั่นถ้าหน้าเฮาขาวขึ้น สองถึงสาม ระดับนี่เนาะคุณพ่อคุณแม่สิมีคนถามเฮาโลดนี่คุณพ่อคุณแม่คะเอาไปเลยนะคะใช้ติดต่อกันอย่างน้อยสี่กระปุกขึ้นไปนะคะการันตีรับประกันเลยมีหมู่ถามแน่นอนว่าไปเฮ็ดหยังมาฝ้าคือจางลงหน้านี่ขาวขึ้นแน่นอนบ่ต้องสืบนะคะถ้าฝ้าจางได้นี่ความขาวของหน้านี่ คือขนาดฝ้าหนาๆฝ้าที่รักษายากยังหายได้เออยังจางลงได้แล้วหน้าเรามันจะไม่ขาวขึ้นได้ยังไงเนาะคุณพ่อคุณแม่เออทาแค่ก่อนนอนเท่านั้นนะคะเออจังแม่สิเออดูได้เออ เอออีก อันละฝากไว้แน่นะคะผู้ใดที่กำลังลังเลอยู่นะคะตอนนี้มันมีของอยู่กับให้ฝ้าวสั่งนะคะหรือว่าผู้ใดที่อ่าครีมกำลังจะหมดนะคะกับฝ้าวมาสั่งเนาะเพราะว่าถ้ามาสั่งตอนที่เอ่อใกล้สิฮอดสิ้นเดือนหรืออ่าต้นเดือนเนี่ยสิขายดีเป็นพิเศษของมันสิขาดสต็อกนะคะอย่างคุณบอกคุณแม่ใช้ไม่ต่อเนื่องเนาะใครที่กำลังอยากจะสั่งอยู่ก็ติดต่อมาตามเบอร์นี้เลยนะคะ เป็นเบอร์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรด้วยนะคะถ้าใส่เบอร์นี้เข้าไปสิขึ้นชื่อไลน์ว่าบุญนำโชคสามนะคะคุณพ่อคุณแม่ให้ทิ้งข้อความไว้พร้อมว่าสนใจครีมเนาะเดี๋ยวเซียนส่องจะเข้าไปส่งรายละเอียดให้ถ้าเกิดว่าอยากคุยกับโทรมาคือเก่ากับเบอร์นี่ก็เป็นเซียนส่องรับคือเก่านะคะก็ฝากไว้หน่อยนะคะโอเคนะคะเอา เข้าสู่แนวทางตัวเลขนะคะเบิงหลักฐานเก่าก่อนบอกมาแตะโดนแล้วยังบ่ทันได้โชว์ให้เบิงอยู่นะคะ อันนี้คือของงวดก่อนนะคะหนึ่งอ่าสิบหกตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ เลขดับพ่อร้อยเอ็ดล่างอย่างเดียวนะคะ เลขล่างออกศูนย์ศูนย์นะคะในสิบหางนี้บ่มีศูนย์ศูนย์ก็แสดงว่าแนวทางของพ่อร้อยเอ็ดเอาอยู่อีกงวดนะคะซอยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดงบไปอีกงวดหนึ่งนะคะนี่สำหรับดับล่างนะคะเอ่อเก้างวดอ่ะตั้งแต่พ่อเอาแนวทางมาแบ่งปันทางช่องบุญนำโชคนี่ งวดที่วันที่สิบหกตุลานี่ถือว่าเป็นงวดที่เก่านะคะก็เอาอยู่ทั้งเก้างวดเลยนะคะก็ถือว่าไม่ธรรมดาเนาะแต่ละโตที่ปล่อยมากก็มีแต่โตงามๆทุกงวดเลยเหมือนกันนะคะลองดูว่างวดนี้จะเป็นยังไงนะคะแต่ว่าพ่อเพิ่นกะมั่นใจในสูตรเพิ่นอยู่แล้วนะคะเพราะว่ามัน เปอร์เซ็นต์ที่จะหลุดยากมากนะคะก็คือตั้งแต่คุยกับพ่อตั้งแต่เพิ่นเอาแนวทางมาปล่อยเนี่ยเอ่อที่จริงพ่อน้ำเสียงที่พ่อคุยกับเซียนซองเนี่ยบ่ได้เป็นในลักษณะเอ่อคนขี้คุยดิคุณพ่อคุณแม่แต่ว่าเพิ่นคือเพิ่นเก็บสถิติมานะคะเพิ่นบอกว่ามันเป็นจังซี่จังซี่เด้อนะคะคือหลุดเนี่ยจะยากมากๆนะคะปีนึงนี่บางปีบ่หลุดจากงวดเลยก็มีนะคะเปอร์เซ็นต์นี่เปอร์เซ็นต์หลุดนี่แค่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเปรียบเทียบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าประมาณนั้นเลยนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะเฮากะใส่วิจารณญาณของเฮานะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่เบิ่งตัวเลขแล้วนะคะคิดว่าจะเอาบ่อยู่หรือว่าเออมักแห้งตัวนี้ก็ไปหยิบไปจับได้คือเก่านะคะเพราะว่ามันบ่มีไผฮู้เนาะว่าเลขจะออกตัวใดแท้นะคะอันนี้เซียนส่องก็อ่าเกริ่นไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะแบบว่าเออสมมุติเนาะสมมุติในลักษณะว่า งวดนี้นะคะมันเป็นงวดที่เอออยู่ในสองในสามเปอร์เซ็นต์มันหลุดไปยังเสียกะสิได้บ่ต้องมาโทษพ่อนะคะอ่าเราต้องมีอ่าเขาเอิ้นว่าการตัดสินใจของเฮาดีกว่านะคะอย่าไปเชื่อใครเต็มร้อยเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่าบอกมาหลายแล้วถือให้แล้วล่ะตอนนี้นะคะแต่ว่ากะจักจังใดมันต้องอธิบายแน่นะคะ อยู่ใส่ละ <laughs> อ๋อเขาแคปไปอยู่แคปไปอยู่ เออพอส่งมาให้ทางไลน์เมื่อวานนี้นะคะที่แรกที่แรกเซียนส่องว่าสิเฮ็ดคลิปลงหั่นล่ะ เมื่อวานนี้นะคะทำคลิปเอ่อ ที่จริงสัมภาษณ์ปูซุ่มเงียบคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงนะคะแล้วมองที่เซียนส่องไปอยู่มันบ่มีคืนนะคะลงคลิปแล้วตั้งแต่บ่ายโมงนะคะจนว่า ห้าโมงแลงค่อยลงคลิปแล้วคลิปเดียวค่ะนะเออมันบ่ค่อยมีคืนเพิ่นอยู่ไกลภูเขานะคะก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปอื่นลงเลยนะคะกะขอโทษขออภัยหลายๆถ้าเกิดว่าสัญญากับ เอฟ ซี ว่าสิลงแนวทางได้ให้แล้วมันบ่เห็นหั่นนะเนาะ เลขดับพ่อร้อยเอ็ดนะคะ แนวทางนี้นะคะล่างอย่างเดียว สิบหางคือเก่าเนาะ ประจำงวดวันที่ หนึ่งพย หกเจ็ดนะคะ สิบคู่สิบหางก็มี ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ค่ะ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง สองเจ็ดเจ็ดสอง สามหกหกสาม สี่ห้าห้าสี่ค่ะ อ่า สิบคู่สิบหางนี้ล่างอย่างเดียวนะคะ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะ โอเค อ่ะ เอาบาทที่นี่แคปหน้าจอค่ะคุณพ่อคุณแม่ นี่ละ ที เอฟ ซี รอคอยกันหลายอยู่นะคะสำหรับแนวทางเลขดับล่างพ่อร้อยเอ็ดเนาะเพราะว่า คุณพ่อคุณแม่กะช่วงนี้กะเริ่มสิยิบสิจับสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วนะคะเพิ่นกะจำหน่ายตั้งแต่พุ่นละหลังเลขออกมือนึงเพิ่นกะจำหน่ายแล้วนะคะการสิได้แนวทางเลขดับเนาะบ่ว่าสิเป็นของพ่อเมืองกาญจน์เซียนส่องลงไปแล้วเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะลองเลื่อนหาเบิ่งคลิปเบิ่งนะคะ พ่อเมืองกาญจน์เก้าหางเนาะพ่อร้อยเอ็ดอีกสิบหางนะคะอู้ยสิบเก้าหางนี่ซอยลดต้นทุนได้บ่หน่อยนะคะยังไงก็ลองเอาไปประกอบการตัดสินใจเนาะเพื่อที่จะช่วยให้เราลดต้นทุนนะคะจุดประสงค์ของบ่ว่าสิเป็นพ่อร้อยเอ็ดหรือว่าพ่อเมืองกาญจน์กะแค่นั้นเองนะคะเอาแนวทางมาแบ่งปันมาฝากมาตอนเพื่ออยากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะบ่ต้องลงทุนหลายนะคะนี่คือจุดประสงค์เนาะ อ่าแคปหน้าจอนะคะ โอเคเนาะอ่าคลิปนี้ก็ชัดเจนแล้วนะคะสำหรับแนวทางของพ่อร้อยเอ็ดอีกประมาณวันถึงสองวันนะคะกะเดี๋ยวเจ๊ซองจะเอาแนวทางนะคะเลขดับบนมาฝากมาตอนนะคะเลขดับล่างคุณพ่อคุณแม่ต้องการมากกว่าก็เลยเอาไปให้ก่อนนะคะเดี๋ยวอีกสัก สองสาม วันนะคะได้เลขดับบนมาเจ๊ซองจะฝ่าวนำเสนอให้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะถัดจากคลิปนี้นะคะก็ขอฝากให้ เอฟ ซี คอยติดตามเนาะบ่ว่าสิเป็นแนวทางนะคะ เลขล็อกนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีล่างอย่างเดียวนะคะ มาแล้วคุณบอกคุณแม่คอยติดตามไว้เลยงวดนี้เอาขึ้นให้ได้นะคะงวดที่ผ่านมาออกศูนย์ศูนย์ว้ายไผสิไปคิดว่าเลขสิออกศูนย์ศูนย์เนาะเอออ่ะแก้มือใหม่แก้ตัวใหม่นะคะ มาเบิ่งกันว่างวดนี้เอ่อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นจะปล่อยเก่าล็อกเก่าหางเนี่ยมีตัวใดแน่นะคะถ้าไปลุ้นพร้อมกัน และก็มีแนวทางของอ่า พี เอฟ ซี จากร้อยเอ็ดนะคะงวดนี้บอกเลยว่าฟันฟันเน้นให้เลยคุณพ่อคุณแม่ บอกว่ามั่นใจแห้งให้เส้นซองฝ่าวนำเสนอนะคะบออยากให้นำเสนอศาสตร์เดี๋ยวสิหาว่ากอบเพราะว่ามั่นใจมากว่าชุดนี้จังได้งวดนี้ก็แตกแน่นอนอ่าแล้วก็มีแนวทาง หก คู่มหารวยนะคะ เอามาฝากมาตอน เอฟ ซี ในมือนี้เลยนะคะ คอยติดตามชมไว้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้เซนซองขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ